โยนดีกว่า แจกนะจะชิวแต่ดีๆมีไม่กดให้สมองมีปะวะ
An ally. An ally has been.
สภาพลิงโดนนัดเดียวทำอะไรได้วะอาจจะยืมไม่เล่นยิงจะดีสักกว่า สภาพ
ดูสกอร์ตัวเองก่อนครับ
ก็โยนไงเรื่องของกู
ก่อนที่ทุกคนจะไปดูกันต่อนะผมอยากย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ดูก่อนนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนที่เรากำลัง draft ตัวหรือแบนตัวกันนะทุกคนนี่ครับเรื่องมันเกิดมาจากตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยผมได้เลือกก่อนคนแรกนะครับแล้วก็ยุยเนี่ยขอมาก่อนนะครับผมก็โอเคเห็นว่ายุยเนี่ยขอมาแล้วนะครับผมก็กำลังจะกดให้ฮะแต่ผมก็เห็นพอดีนะว่า Elsu เนี่ยมันหลุดนะครับผมก็เลยพิมพ์บอกเพื่อนว่า Elsu เนี่ยมันหลุดนะฮะประมาณนี้ครับแล้วเพื่อนเราเนี่ยมันก็เล่นเป็นด้วยนะครับก็เลยกดขอ Elsu มาเนี่ยผมก็เลยเลือกเป็น Elsu เนี่ยแทนยุยไปนะครับและตรงนี้เนี่ยพอผมเลือก Elsu ให้นะครับเหมือนยุยเนี่ยจะอคติกับตัวละครอย่าง Elsu แบบสุดๆครับยุยเนี่ยก็เริ่มหัวเสียนะตรงนี้
โยนดีกว่า แจกนะจะชิวแต่ดีๆมีไม่กดให้สมองมีปะวะ
ตรงนี้ผมก็เข้าใจนะครับที่มันบ่นนะว่าทำไมแบบไม่หยิบยุยให้ก่อนยุยมันก็เป็นตัว meta ใช่ไหมครับแต่ว่า Elsu เนี่ยมันก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนกันนะทุกคนเข้าใจไหมคือ2ตัวนี้นะคือมันเก่งทั้งคู่เลยครับคือมันติด meta เนี่ยทั้งคู่เลยครับถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ยมันมีคนเล่นอยู่แล้วครับทั้ง2ตัวนี้เนี่ยแต่ผมแบบพอเรามาเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยผมว่าตัวละครแบบ carry อ่ะที่เป็น Elsu อ่ะผมว่าตัวมันเก่งกว่ายุยนะครับถ้าเกิดแบบความได้เปรียบของ2ตัวนี้ผมว่า Elsu มันทำอะไรได้เยอะกว่ายุยนะครับแต่คือรวมๆแล้วเนี่ยคือมันก็เก่งทั้งคู่แหละแต่ผมแค่รู้สึกว่า Elsu เนี่ยมันมีประโยชน์เยอะกว่ายุยนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะผมก็เลยเลือกเป็น Elsu ให้กับเพื่อนครับและตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวก็มีคนเม้นบอกผมอีกว่าอ้าวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอ Elsu แบบเล่นแบบกากๆก็ไม่เป็นงานอะไรแบบเนี้ยแต่แบบ rank ที่ผมเล่นเนี่ยมันอยู่ประมาณที่26 27 ดาวนะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นดาวที่แบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เยอะมากพอนะครับที่คนส่วนใหญ่ที่มากด rank นี้เนี่ยมันก็จะเล่นตัวพวกนี้เป็นอยู่แล้วนะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับตัวละครอย่างสาย mage เนี่ยมันก็มีเยอะแยะเลยนะที่มันเก่งๆแล้วมันก็โอเคต่อทีมเนี่ยมันจะเป็นอิลูเมียลิเลน่า คิกซี่อะไรก็ได้นะครับคือมันมีอีกเยอะนะครับที่มันเป็นแบบเก่งๆนะนั่นแหละครับทุกคนนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความบรรลัยทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืม add ไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับที่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับหากสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมาฮะเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วครับตานี้เนี่ยเราเจอกับตัวละครอย่างเรียวมะนะฮะก็จะสู้ยากนิดหน่อยนะครับช่วงต้นเกมผมว่าแต่ late game กลางเกมผมว่าก็น่าจะได้อยู่นะครับสำหรับเรียวมะนะก็อาจจะ สู้ยากนิดหนึ่งนะช่วงต้นเกมครับตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามแบบตี creep แล้วก็แบบระวังตัวนิดหน่อยนะครับเพราะกลัวคนจะมาซ้อนด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็มียานเนี่ยเดินลงมาเฉยเลยครับตรงนี้ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ได้ใช้ flicker นะครับแต่ว่าเรียวมาเนี่ยเหมือนมันจะเอาสุดนะครับก็เลยต้อง flicker ออกมาก่อนครับตรงนี้เนี่ยเสีย flicker ไปตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแล้วตอนนี้ครับเหมือนเลนกลางเนี่ยจะมีการบวกเกิดขึ้นครับมาหลอกครับทำการ flicker เข้ามาปาดแบบนี้ครับผมพลาดโดน first blood ไปก่อน1ตัวครับช็อตนี้เนี่ยมาหลอกเล่นเยอะเกินนะครับช็อตนี้ <laughs> ก่อนที่ทุกคนจะไปดูกันต่อนะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับไอตัวปากดีมันตายครับทุกคนเมื่อกี้ มันโดนยุยฆ่าตายครับ <coughs> ผมจะยังไม่อยากไปซ้ำเติมพี่แกนะเพราะมันเพิ่งจะพลาดแค่ตัวเดียวนะครับนั่นแหละครับผมก็กลับมากันเลนต่อตามปกติครับตรงนี้ผมก็เคลียร์ creep เลยครับยืนตีไปเรื่อยๆครับยังไม่ได้มีอะไรมากครับช่วงต้นเกมนะทุกคน <laughs> นี่ช็อตนี้ครับรอเลี้ยวเก็บมาหลอกคืนได้ครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามที่จะกัน creep นะครับเดินไปกลางบ้างมาบนบ้างนะครับแล้วก็เคลียร์ creep ไปตามปกติครับแล้วช็อตนี้ฮะเราก็เข้าไปเล่นเลยนะครับเพราะมีเพนเนี่ยมาฟาร์มอยู่ใกล้ๆเราครับแล้วเพนก็ ulti เข้ามาช่วยเราตรงนี้ครับเลยได้เป็นเรียวมะมา1ตัวนะครับตรงช็อตนี้และตรงช็อตนี้ฮะเหมือนจะมี team fight เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ฮะเรียวมะเรานะครับผมโดดเข้าไปจิ้มรอเลี้ยวเราตายอีกแล้วครับผมตรงช็อตนี้ตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามยืนตียืนทุบกับเทนอยู่นะครับพยายามที่จะเอาเรียวมะเนี่ยคืนมาครับแต่ว่าโดนยุยเนี่ยมันดันออกมานะครับเลยจำใจต้องถอยออกมาก่อนนะฮะหลังจากนั้นครับก็วนไปบนเหมือนเดิมครับผมวนเป็นวัฏจักรปกติเลยครับบนกับกลางเนี่ยเราจะเดินบ่อยมากครับแล้วตรงช็อตนี้ครับเรียวมะเนี่ยกาเด่นสุดๆนะเพราะมีหยานเนี่ยมาเติมครับตรงนี้ผม flicker โยกออกมาก่อนครับแล้วหยานเนี่ยหิวเราจัดครับเจ้าสุดพยายามตามเข้ามาครับแล้วผมกลับไปสวนทุบหน้าไป1ทีครับผมได้หยานมาแล้ว ulti มาพอดีครับจังหวะนี้ผมตั้งใจที่จะกลับไปที่จะสวนเรียวมานะครับเพราะว่ามั่นใจมากๆครับช็อตนี้
กูยังไม่ตาย ใครพูดอีดอกอ๋อ กูพูดเอง
นั่นแหละครับหลังจากที่เรารอดตายมาอย่างหวุดหวิดเมื่อกี้นี้นะครับก็มีการแย่งมังกรเกิดขึ้นกันตรงนี้ครับแล้วก็มีการรำเกิดขึ้นครับผมระหว่างรอเรียวกับน้องหยานและรอเรียวเราก็โดนหยานฆ่าไปอีกแล้วครับตรงช็อตนี้ฮะตรงนี้เนี่ยเราจะไปเก็บงานให้กับรอเรียวเรานะครับผมเล่นกับเทนยิงเหมือนเคยครับเทนทำการ stun ได้ค่อนข้างที่จะสวยได้หยานมาก่อน1ตัวครับตรงนี้เนี่ยผมเลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเลยพยายามที่จะเล่นต่อแล้วเพื่อเราทำการ stun มาหลอกตรงนี้ครับผมมาหลอกเหมือนจะหลุดด้วยนิดนึงครับแล้วก็พยายามทำการรำไปเรื่อยๆครับมาหลอกปาดค่อนข้างแรงมากครับก็ยังเก็บมาหลอกมาได้อีก1ตัวครับผมตรงช็อตนี้ในระหว่างที่เรากำลังบวกกันอยู่เมื่อกี้นะครับก็มีคนเนี่ยมาเนียนป้อมเราข้างล่างนะครับตรงนี้เนี่ย ulti ผมมาพอดีครับก็เลยทำการเปิด ulti ไปนะครับเพื่อที่จะไปเก็บงานครับตัวที่มันหลงมาแบบนี้ครับตรงนี้เพื่อเรามารุมกันแบบนี้ครับผมทำให้ได้มาอีก1ตัวครับตรงช็อตนี้ช่วงนี้เนี่ยผมขี่ไปขี่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตรงนี้ก็แยกมาด้านล่างครับแล้วก็เห็นว่าบนเนี่ยมีการบวกขึ้นครับเราก็ขี่มังกรของเราไปครับผมอย่างรวดเร็วครับตรงนี้ก็พาเทนไปด้วย1ตัวครับตรงนี้หักหลบมาหลอกไปเล็กน้อยครับผมแล้วก็มาเล่นข้างบนแบบนี้ครับมีตัวลงมาเป็นน้องไอรินแบบนี้ครับได้มาอีก1ตัวครับตรงช็อตนี้
ขอเตรียมอาวุธก่อน ได้ที่แล้ว ล็อกเป้าหมาย ปิดผนึก
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
นั่นแหละครับทุกคนเราก็ลืมดูไปนะครับว่ายุยเนี่ยมันมีแข่งนะครับก็เลยโดนเหลี่ยมกดแข็งใส่ใต้เองซะแบบนั้นเลยนะทุกคนแต่ก็ช่างมันเลยครับตอนนี้เรามาสนใจกับเรียวมาที่มาหลงอยู่ตัวเดียวตรงนี้ดีกว่าครับตรงนี้เนี่ยผมกดใส่ combo ไปสุดๆเลยครับผมต่อเลือดเรียวมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะเกิดกว่านะผมก็เลยตามสุดนะครับผมได้เรียวมามา1ตัวครับผมตรงช็อตนี้ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะจบแล้วนะครับแต่ก็มีมาหลอกเนี่ยเดินมาซ้อนอีก1ตัวครับผมตรงนี้เราอยู่กับ Elsu นะผมเห็นว่า Elsu เนี่ยโดนมาหลอกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลยพยายามที่จะเข้าไปช่วยนะครับแต่ตรงนี้ผมก็ลืมไปนะครับว่า มาหลอกมันเป็น true damage นะครับ น่านะครับทุกคนหลังจากที่เราตายไปเมื่อกี้ครับตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะมี teamfight เกิดขึ้นนะครับผมมีมาหลอกเนี่ยเดินเข้ามาดูดแล้วก็ปาดฟรีไปหนึ่งทีแบบนี้ครับรอเรียวเราเลือดครึ่งหลอดครับตรงนี้เราเรียวทำการเปิดตีโซนครับเราทำการดำเก็บมาหลอกมาได้หนึ่งตัวแล้วตอนนี้เนี่ยเลือดเราเรียวเราค่อนข้างที่จะ low แล้วก็เทเราเนี่ยเหมือนจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับผม Elsu นะครับผมโดนเรียวมาจิ้มตายไปก่อนหนึ่งตัวแบบนี้ครับผมแล้วมีเพนเนี่ยเข้ามาปิดหลังดวง carry นะครับแต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับช็อตนี้รอเรียวทำการหนีตายมาจากเรียวมาแล้วก็วิ่งเข้าไปพยายามที่จะช่วยรอเรียวนะครับถึงเราจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ครับผมตรงช็อตนี้รอเรียวเราเกือบรอดเลยครับแต่ว่าก็โดนเรียวมาจิ้มตายไปด้วย1ตัวครับตอนนี้เนี่ยมี teamfight เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็เปิดประเด็นนี้แล้วครับผมทำการ flick แล้วก็ไถมาแบบนี้ครับผมมี skill อะไรเนี่ยใส่ไปให้หมดครับผมตรงช็อตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนัวจัดเลยครับแล้วดูเหมือน creep กลางเนี่ยของเราจะเข้าพอดีนะครับทำให้ Elsu เนี่ยเข้าไปยิงป้อมฟรีได้ป้อมมาตรงกลางเนี่ยหนึ่งป้อมนะครับได้ทั้งบนทั้งป้อมเนี่ยคุ้มจัดเลยครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยข้างบนนะฮะเหมือนจะมีการล้ำแข่งกันนะครับระหว่างรอเรียวกับหยานะครับตรงนี้ผมเห็นท่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะรอเรียวเราเนี่ยตายค่อนข้างเยอะครับผมเลยทำการขี่มังกรมาช่วยเพื่อนแบบนี้เลยฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มานี่รอเรียวอาจจะตายนะครับตรงช็อตนี้จริงๆก็ตั้งใจมาลัดมันนั่นแหละนั่นแหละครับตรงนี้เนี่ยยังคงมี teamfight เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ผมตั้งใจว่าจะขี่ไปชนกับไอรินครับแต่ว่ามาเจอยุยเนี่ยฝั่งทางก็เลยเก็บเป็นยุยไปแทนครับแล้วก็โดนไอรินเนี่ยเข้ามาเปิด ulti ฟรีตายไปครับผมไอรินเนี่ยเก็บ triple kill เก็บ quad kill ไปได้เลยครับผมตรงช็อตนี้หลังจากเกิดมาครับก็คงยังมีการบวกกันเกิดขึ้นครับเพราะว่า creep เนี่ยมันถูกดันเข้ามาตรงเลนกลางครับแล้วเพื่อนเราก็พยายามที่จะกัดแล้วก็เข้ากันไปค่อนข้างที่จะสุดมากครับตรงนี้มาหลอกเหมือนจะหนีไปได้ครับผมแต่เพเราเนี่ยตามมาค่อนข้างที่จะไวกว่าครับเลยเข้าไปเก็บมาหลอกได้ครับแต่ก็มีหยานมาซ้อนหนึ่งตัวครับตรงนี้ผมก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยนะครับแต่ก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากครับหยานตัวมันวิบวับมากครับตีไม่ค่อยโดนครับตอนนี้ครับยังดีนะครับที่เราเรียวเนี่ยรำหยานตายไปได้นะครับนั่นแหละครับหลังจากที่จบ teamfight เมื่อกี้ไปนะครับผม Elsu ก็พิมพ์ขอโทษมานะครับที่เล่นไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้เหมือนจะเล่นไม่ค่อยออกนะไม่รู้ว่ากดดันจากการที่โดนด่าช่วงต้นเกมด้วยหรือเปล่าครับผมก็เลยพิมพ์ไปว่าโอเคสู้ๆนะเพื่อนเพราะว่าเราเชื่อใจใน Elsu นะ Elsu ตัวมันเก่งนะอะไรประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นครับก็เกิดประเด็นขึ้นต่อครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันแล้วครับไอ้หลอเลี้ยวเนี่ยมันก็พิมพ์ขึ้นมาเลยฮะ
สภาพลิงโดนนัดเดียวทำอะไรได้วะแต่ตัวยีไม่เล่นยิงดีๆสักกว่า สภาพ
แม่ช็อตนี้นี่อ่านเสร็จนี่อยากจะส่งคลิปให้มันดูเลยนะครับว่าประโยชน์ของ Elsu เนี่ยมันมีมากขนาดไหนช็อตนี้ครับแม่งมัวแต่พิมพ์ฮะโดนหยานล้วงตายก่อนเพื่อนเลยครับ1ตัวตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะโฟกัสเกมก่อนนะครับยังไม่ค่อยอยากไปโฟกัสกับคำที่มันพิมพ์เท่าไหร่เนี่ยเพราะมันไม่ค่อยมีสมาธิเนี่ยตรงนี้เนี่ยเกือบตายเลยครับไอรินช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่าแรงจัดเลยครับตอนนี้เนี่ยเรือผมกับเรียวมานะครับฝั่งละ1คนนะตรงนี้เนี่ยเลือดผม low กว่าเยอะนะครับแล้วก็เรียวมาเนี่ยเลือดมันค่อนข้างที่จะเต็มหลอดเลยนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าใช้ ulti เนี่ยขี่มังกรเนี่ยกลับบ่อเลยครับถ้าเกิดเราไปสู้เนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับเลือดน้อยขนาดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมกลับมารีเลือดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเหมือนเรียวมาจะกล้าเล่นจัดเกินไปครับผมทำการ stun skill 1เนี่ยโดนครับแล้วเรียวมาเนี่ยเหมือนจะพลาดนะครับผมตรงช็อตนี้เนี่ยต่างคนต่างแรงครับตรงนี้ถ้าเกิดพลาดนิดเดียวนี่คือเราก็ตายได้เหมือนกันนะฮะและเหมือนเดิมครับรอเรียวเลยฮะไอตัวปากหมาประจำทีมเราฮะไปก่อนเพื่อนอีกแล้วครับตอนนี้เนี่ยทั้งทีมนะครับเหลือ3-3ครับผมพยายามที่จะ ulti ไปชนกับไอรินครับแต่มันกดแข็งก่อนครับตรงนี้เลยชนไม่โดนครับแต่ตรงนี้ยังดีนะครับที่ยังจ่าย skill แล้วก็เก็บไอรินมาได้1ตัวครับแล้วก็หยานข้างหลังครับผมเข้ามาเล่นกันในป้อมครับเลยได้มาอีก1ตัวครับ มาทุกคนมาดูที่ช็อตนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่ายุยเนี่ยมาเลือดครึ่งหลอดเท่านั้นครับแล้วก็กันป้อมอยู่คนเดียวแบบนั้นครับผมก็กะว่าจะล้างแค้นกับตอนที่เราเนี่ยจะไปล้วงมันตอนแรกนะครับแล้วมันกดแข็งเหลี่ยมใส่เรานะครับตรงนี้ผมตั้งใจว่ากะจะไปดับเครื่องชนมันไปเลยเนี่ยเพราะเราเนี่ยมีความแค้นส่วนตัวมากกับมันเลยนะ
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นอยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
นั่นแหละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เลิกพิมพ์สักทีเนี่ยมันบอกให้ผมดูสภาพของ carry ก่อนนะครับผมก็เลยลองกดมาดูที่สกอร์นะครับแต่ว่าดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผม8 5 9นะครับแต่พอตัดไปที่เราเลี้ยวตัวมันเองเนี่ยมันตายไป9ตัวเลยฮะคนเดียวแล้วมันก็ยังพิมพ์อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้โฟกัสมันสักเท่าไหร่ครับตรงช่วงนี้ก็แวะมาล้วงกับ carry ฝั่งตรงข้ามก่อนนะไม่รู้ว่ามาเคลียร์ creep ลึกอะไรขนาดนี้นะครับและดูครับรอเลี้ยวมันก็คงยังพิมพ์อยู่เรื่อยๆครับผมไอ้นี่เหมือนมันโรคจิตอะทุกคนแม่งพิมพ์ไม่หยุดสักทีนะฮะมาทุกคนกลับมาที่เกมของเราต่อครับตรงช็อตนี้เนี่ยมีเรียวมานะครับแวะไปดันล่างอยู่นะครับผมตรงนี้เนี่ยมี Elsu แล้วนะครับทำการ warp กลับไปเพื่อที่จะกันบ้านนะครับตรงนี้ผมก็เกิดความรังเลนิดหนึ่งนะครับว่าจะกลับไปช่วย Elsu ดีหรือเปล่านะครับกลัวเพื่อนจะไม่ไหวครับผมก็เลย pan กล้องไปดูนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยไหวหรือเปล่าครับจนเหมือนว่าเพื่อนเลยเนี่ยจะยิงฟรีแล้วก็ไหวนะครับตรงช็อตนี้เนี่ยเรียวมาโดน Elsu เรานั่นแหละครับตรงนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนจะไหวครับเลยกลับมาเข้า teamfight ต่อครับตรงนี้เนี่ยมีคนหลงมานะผมได้ฟรีมา1ตัวนะครับแต่เราเนี่ยก็เกือบเสียก็เกิดไปเหมือนกันนะฮะตรงนี้เนี่ยผมเลือดค่อนข้างที่จะ low แล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเพื่อนเราเนี่ยจะเล่นกันต่อนะตรงนี้ผมก็พยายามเดินดูเชิงอยู่นะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยมันจะยังไงนะครับผมก็มีก็เกิดครับอาจจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้อยู่นะครับตรงนี้ครับเทนทำการลากหยานมานะครับหยานก็เอาสุดจัดครับผมเข้า late game แล้วหยานนี่กล้าเล่นจัดครับตรงนี้ผมทำการเปิด ulti ยัดเข้าไปเลยครับผมตรงนี้ให้เราเสียก็เกิดครับผมก็ทำการสับของซื้อเคียวมาแล้วก็ใช้ skill 1บวกกับ flicker เนี่ยโยกออกมาครับตรงนี้นี่เลือดนี่มองไม่เห็นเลยนะครับเกือบตายไปครับผมนั่นเลยครับหลังจากที่วิรีเลือดไปครับตรงนี้ก็ creep กลางเข้าครับ Elsu เราครับผมก็วิ่งมายิงป้อมไป1ที2ที3ทีครับแล้วก็ได้ป้อมกลางมาครับตรงนี้เนี่ยได้บนกับกลางมาแล้วครับและ creep บนเข้าแบบนี้ครับผมตรงนี้ผมเน้นตีป้อมอย่างเดียวครับไม่สนใจอะไรแล้วครับเรียบร้อยครับได้มา1ดาวครับผมตานี้ นั่นแหละครับทุกคนก็ยังสามารถที่จะเอาชนะมาได้นะครับผมเกมนี้ถึงจะแบบทูๆไถๆไปบ้างก็เถอะนะครับเจอคนแม่ง toxic จัดขนาดนี้นะครับแค่ไม่ได้เล่นตัวที่ตัวเองอยากเล่นนี่แม่งงอแงอะไรขนาดนี้นะครับแม่ง น่าปวดหัวจริงๆนะทุกคนนั่นแหละครับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีเนี่ยก็จะขอบคุณ มากๆนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ ดูดีคะแนนแม่งน้อยกว่า Elsu อีกอะเราเลี้ยวอะ